บังเปรมกบฏมุสลิมล้มเจ้าเนี่ยที่ให้การสนับสนุนสสกลุ่มวาดะสนิทสนมกับนายวันนอนายอารีเพ็ญนายเด่นนายมุกนายนั้นบุรินทร์ ขนาดเข้านอกออกในบ้านได้เนี่ย บังเปรมไม่รู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสี่จังหวัดชายแดนใต้ การบ่มเพาะเด็กในดาติกาปอเนาะให้กลายเป็น อาวุธสังหารให้กลายเป็นระเบิดเวลาที่ถูกฝังชิปของการเกลียดชัง พระมหากษัตริย์เกลียดคนไทยเกลียดคนพุทธเกลียดพระนายอารีเพ็ญไม่รู้เรื่องเหรอ นายวันนอไม่รู้เรื่องเหรอนายเด่นไม่รู้เรื่องเหรอ บังเปรมกบฏล้มเจ้าไม่รู้เรื่องเลยครับครั้งที่แล้วเราต้องพยายามหาวิธีการที่จะฟ้องร้อง สิบสองมุสลิมในฐานะกบฏต่อประเทศไทยเพราะมีหลักฐานชัดเจนว่าใช้ทุกวิธีการที่จะนำลัทธิอิสลามสุดโต่งเนี่ยมาปกครองประเทศไทย ทำลายสถาบันชาติทำลายสถาบันศาสนาทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ วันนี้เราเจาะลึกลงไปถึงนายอารีเพ็ญว่าใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาเอื้อสนับสนุนให้เกิดโรงเรียนดาติกาและปอนเต็มสี่จังหวัดชายแดนใต้ และใช้กลไกของกระทรวงศึกษาทำยังไงก็ไม่รู้แหละ ทำให้ครูชาวพุทธสูญพันธุ์หลังจากนั้นดาติกาปอนก็กลายเป็นแหล่งบ่มเพาะ เชื้อร้าย แล้วส่งเยาวชนเหล่านั้นหนึ่งไปตะวันออกกลางสองเข้าทุกมหาลัย ที่มีโควต้าฟรีสามกระจายอยู่ทุกจังหวัด เพื่อเพิ่มจำนวนประชากรมุสลิมจากการที่เอาเด็กมุสลิมเหล่านั้นไปแต่งงานกับชาวพุทธแล้วฝังตัวอยู่ทุกจังหวัดนายอารีเพ็ญรับอุดมการณ์มาจากพี่ชายซึ่งเป็นแกนนำโจรปูโลไหมท่านผู้ชมคิดว่า นายอารีเพ็ญทำโดยเจตนาหรือไม่เจตนาครับท่านผู้ชม จะเจตนาหรือไม่เจตนาแต่ผลมันปรากฏแล้วว่า เด็กมุสลิมมาลายูเหล่านี้มีความคิดเป็นปฏิปักษ์กับประเทศไทยหลอกเด็กเยาวชนเหล่านี้ให้เกลียดแผ่นดินเกิดของตัวเอง บังเปรมกบฏล้มเจ้า รู้เห็นเป็นใจไหมครับบังเปรมรู้ทุกเรื่อง แต่ทำไมบังเปรมไม่รู้เรื่องนี้ครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นทั้งไทยพุทธและมุสลิมครับช่วยกันจัดการไอ้พวกกบฏมุสลิมมาลายูซึ่งมีอยู่แค่หยิบมือเดียวเท่านั้นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ นักการเมืองระดับชาตินักการเมืองระดับท้องถิ่นและผู้นำศาสนาและช่วยกันฟ้องร้อง สิบสองคนนี้ให้มีสภาพเป็นกบฏที่คิดร้ายต่อชาติศาสน์กษัตริย์เราจะช่วยกันนะครับท่านผู้ชม